คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตะข่ายอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 ครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับฟูแล่มครับ เตะในเวลาประเทศไทยนะครับ 3 ทุ่มตรงครับ หรือ 21 นาฬิกาของค่ำคืนนี้ครับ มาดูความน่าสนใจของนิวคาสเซิลครับ เจ้าบ้านครับ อยู่อันดับที่ 3 นะครับของพรีเมียร์ลีก ขณะนี้แข่งไป 18 นัด ชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 1 มี 35 คะแนน ฟอร์มการเล่นในลีก 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงไม่แพ้ทีมหัวตารางครับ โดยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับ ซึ่งไม่น่าจะส่งผลกับทีมชุดหลักมากเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งน่าจะเป็นงานหนักของผู้มาเยือนเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาดูฝั่งทีมเยือนครับ อยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่งไป 19 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 6 มี 31 คะแนน ฟอร์มการเล่นในลีก 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ไม่เสมอครับ ฟอร์มกำลังดีในช่วงนี้ครับ หลังจากนัดล่าสุดเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ เพิ่งเปิดบ้านนะครับ เอาชนะเชลซีมาได้ ที่อย่างเคยบอกนะครับว่าฟูลแลมนี่เล่นในบ้านนี่แข็งแกร่งและเหนียวมากนะครับ มีจังหวะโต้กลับเป็นมีผลทันทีนะครับ ถ้าเกิดเขามีจังหวะจบสกอร์นะครับ ส่วนหนึ่งครับของเชลซีด้วยนะครับ อาจจะมีผู้เล่นที่น้อยกว่า เพราะว่าผู้เล่นของเชลซีในนัดนั้นคือบาดเจ็บเยอะครับ ก็นัดนี้นะครับน่าจะเป็นงานยากเหมือนกันครับ เพราะต้องเจอกับอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างนิวคาสเซิลนะครับ มาดูทัศนะฟันธงครับ จากการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางเจ้าบ้านครับ ที่ทำได้ดีกว่าชนะไป 3 นะครับ แล้วก็เสมอ 2 ส่วนทีมเยือนครับไม่สามารถชนะได้เลยครับในช่วงหลังๆนี้นะฮะแม้ว่าทีมเยือนจะเล่นได้ดีในบ้านนะครับ แต่นาทีนี้ต้องบอกว่าทีมเจ้าบ้านวันนี้ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะ ฟันธงทีเด็ดครับนิวคาสเซิลฟ้า 3 แต้มอยู่หัวตารางพรีเมียร์ลีกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันกับเซียนนอกอตะข่ายด้วยนะครับหรือจะทายผลสกอร์เข้ามาก็ใต้คลิปนี้เลยครับทายกันเข้ามานะครับว่าสกอร์น่าจะประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เซียนนอกอตะข่ายขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ